13 13
ต้องมันมีรวมทุกอันใช่ไหม
อืม
ลองสังเกตดู
ตอนนี้นับกิ่งก่อนนับกิ่งก่อนเออนับกิ่งไปก่อน
4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
อืม
27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48
อืม
แสดงว่ากอ
48
48นะอ่า